สวัสดีครับพี่น้องสายันต์ไทยบ้านครับ วันนี้กับพี่ ขาดมาสาเพชรมากราบไหว้หลวงพ่อรวยที่วัดตะโก อำเภอภาชีอยุธยานะครับ ตั้งใจมากราบไหว้ขอพรเพิ่นนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อตัวเองและครอบครัวนะครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่งมาถึงที่ลานจอดรถพอดีครับ เดี๋ยวจะเข้าไป เข้าห้องน้ำคาก่อน แล้วก็จะได้มากราบ ขึ้นไปกราบไหว้เพิ่น เพราะว่า ตอนนี้มีพิธีของพระเณรเพิ่นรับไปประกาศนะครับ ก็เลย ก็กำลังหลายอยู่นะครับ เรื่องแต่ละ จำหน่ายวัตถุมงคลนะครับ ไปที่บริเวณจำหน่ายวัตถุมงคลครับ เลยมากราบมาไหว้มาบูชาวัตถุมงคล ในการอุดหนุนจุนเจือกันนะครับ รู้ได้นะครับ เดี๋ยวก็อยากเข้าห้องน้ำก่อนนะพี่น้อง เป็นไงเนี่ย ไม่บริเวณก็มี ห้องน้ำสะอาด บริการนะครับ เป็นสร้างศาลาเรือนไม้ไว้งามๆเลยครับ วัตถุประสงค์เพื่อให้ พุทธศาสนิกชนหรือว่าคนมากราบมาไหว้มาพักนะครับ ก็จะมีการจัดงานในราชการนั้นก็ย่างครับ เวลามีการมีงานนะครับ ก็สวยงามครับ คือบริเวณภายใน พญานาคภายในบริเวณวัดนะครับ ลานขาวครับ ลาน บริเวณภายในบริเวณวัดตะโกอำเภอภาชี เป็นวัดหรือว่าวัดหลวงพ่อรวยนะครับ ที่สะอาดสวยงามนะครับ ที่หลายที่หลายแห่งนะครับ ก็ใครมาก็ค่อยๆเดินสักการะกราบไหว้บูชานะครับ บริเวณนี้ก็เป็นสถานที่ บูชาวัตถุมงคลวัดตะโกนะครับ ตำนาน นี่ห้องน้ำ ป้ายทางเข้าห้องน้ำนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ คล้ายๆว่าเป็น สังขารหลวงปู่ สังขารหลวงพ่อรวยนะครับกราบไหว้ขอพร เขาเรียกว่าสรีระสังขารหลวงพ่อรวยนะครับ บริเวณที่เจดีย์สีทองนะครับ สาวเพชรผมมาถึงออกจากห้องน้ำมา แล้วก็มางมถ่ายรูปนี่นะครับว่า ป้า จะพาเราไปไหว้พระครับพี่น้อง นี่ก็ด้านหน้านี่คือนักท่องเที่ยวจีนนะครับ นักท่องเที่ยวชาวจีน แต่งตัวสวยงามสะอาดสวยงามนะครับ แต่เขาพูดภาษาอะไรผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้เรียนมา <laughs> ไม่ได้เรียนภาษาจีนมาเลยไม่รู้ว่าเขาพูดภาษาอะไรกันนะครับ นี่คือบริเวณด้านใน บริเวณวัด โกนะครับ แต่พี่น้อง ชมบรรยากาศภายในวัดไปเรื่อยๆนะครับ จะถ่ายเป็นบางมุมบางตอน ให้พี่น้องดูที่มุมที่สวยๆงามๆให้พี่น้องดูนะครับ นี่คือบริเวณพญานาคขาวนะครับ เงินทองมั่งมีชีวิตรุ่งโรจน์นะครับ คาถาบูชาพญานาคตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะยะมะยะมะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บริเวณภายในบริเวณวัด มีต้นตะเคียนทองนะครับต้น สวยงามนะครับ ปล่อยให้โตขึ้นแล้วทำเป็นรูปทรงกระบอกเป็นทรงกลมนะครับ บ่อน้ำ ตอนนี้ก็มี พระเนี่ยนะครับเพิ่นที่รับทำบ้านเฮาคือว่าจะบารับใบประกาศนะครับ เพิ่นมาอบรมมาปฏิบัติธรรม เพิ่นจบหลักสูตรแล้วเพิ่นก็รับใบประกาศเพิ่นกำลังสิเสร็จพิธีถ่ายรูปกันแล้วก็กลับนะครับ
มาค่ะแล้วก็ หากินขนมตรงนั้นก่อนกินข้าว เดี๋ยวเราให้มาไหว้พระเราไปกินน้ำตรงนี้
มาถึงวัดหิวข้าวพี่น้องไปกินข้าวก่อนแล้วก็จะได้ ประกาศเพิ่นให้คนเบาบางนะครับเพราะว่าด้านหน้าเพิ่นมีพิธี จบการศึกษานะเพิ่นรับใบประกาศ เพิ่นหลายๆนะครับ พี่น้องย่างหามากินข้าวก่อน มากินลูกชิ้นรองท้องก่อนรองท้องก่อน
กินน้ำหวานเย็นๆที่กินไม่แรง
นี่ครับ
ถึงได้จังไดมาหอด ก็เพิ่นเว้าหลายเทื่อแล้วเพิ่นว่าสิพามา ถือว่าเป็นปี
บ่ได้มา
บ่ได้มาจักเทื่อ
มาครั้งที่สอง
มาบัดนี้รอบนี้ก็สิรวยรวยรวย
มาครั้งที่สอง
เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อรวยแต่รวยอย่างเดียวเลย
แม่น
รวยรวย
หลวงพ่อรวยรวยอย่างเดียว
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นให้เฮาปิดแมสอยู่ เพราะว่ามันเริ่มอากาศเย็น
แม่นปิดอยู่
อากาศมันเย็นแล้วทีนี้โควิดบางที่มันก็เริ่มระบาดแล้วก็มี
ระวังรถมาละ มาว่า มาก่อนมาก่อน
เดี๋ยวเขากินอยู่เราไปหากินกัน
อันนี้ใครบูชาพระ บูชาเป็นมงคล คนเริ่มคนนั่ง นั่งท่องพระผมว่า นั่งพระผมว่าคือแบบพระ
ข้างนอกขายของกิน
ก็เขามีกันคนเขามีพระราชเขาสิโอ้
ข้างนอกข้างนอกโค้กโค้ก
เตี๋ยว เตี๋ยวเรือเทวดา เตี๋ยวเรือเทวดา พี่น้องเขากินก๋วยเตี๋ยวได้พี่น้องเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวเรือเทวดาก่อนครับ เอาก๋วยเตี๋ยวเรือเทวดามาใส่ผงชูรส อร่อย มาใส่ผงชูรส นี่ไง นี่ ก๋วยเตี๋ยวนี่ไง นี่แหละก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมครับ กินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ไปนี่ปะ โอ้ ซื้อทองให้เมียบ่เห็นเลย ทองให้เมียว่า บ่ อันนี้ แม่ก็เลยนั่ง <laughs> อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือเทวดานะครับหมูน้ำตกชามละ25 บาทนะครับบริเวณด้านหน้ากำแพงวัด ตะโก มีผักมีอะไรบุฟเฟ่บริการนะครับ นี่ นะครับถ้าจะกินก๋วยเตี๋ยวก็ครับแต่ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวยังไม่มาได้ผักมาก่อนนะ ก๋วยเตี๋ยวยังไม่มาได้ผักมาก่อนเนี่ย ชุบนี่เครื่องปรุงตรงนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือเทวดา ถ้าพี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวครับ
ถ้าไม่อิ่มเบิ้ลได้ น้ำซุปดูสิ
ตรงนี้มีโรงทานแจกฟรีด้วยนะครับ ใครมากินก๋วยเตี๋ยวเรือเทวดาก็ หยิบได้เลยนะครับแจกฟรีแจกฟรีน่าจะของร้านใจดี
มานี่จะซื้อแหวนให้ถอดอันนี้ออกก่อนดิ
ใส่ได้ปะ
ถอดอันนี้ออกสิหัวแดงๆนี่มันนิ้วใส่ตรงที่
ที่อะไร พอดิ
เอาปรับให้หน่อย
เอาเลย
เอาปรับไปได้
เอาดึงออกดิ
ปีใหม่เราจะซื้อแหวนให้วงใหม่ เอาเงินหรือเอานั้นเอาเงินดิลองเอาเงินดิ
ปีใหม่แล้วก็ใส่แหวนวงใหญ่ หรือแหวนใหม่
ปีใหม่นะใส่แดงๆนี่ก็สวยด้วยค่ะ
เออ เนี่ยเขาใส่อย่างนี้ดูดีกว่ามีอำนาจกว่า
เออ นะ
นิ้วนางเนี่ย
เอาได้แล้วเอาไม่ต้อง
นี่ได้แล้วครับ
เขาใส่นิ้วกลาง
ถอดเอาไป
ไอแหวนเราใช่เหรอ
เช็ดให้แกหน่อยหมายถึงเอาวงนี้แหละของเราอยู่นี่
นั่นเหรอ
ใช่
ให้พี่เขาทำความสะอาดให้ขัดสีให้สิ
แกใส่อันนี้ดูมีอำนาจ
ถอด
เอานั้นแหละไม่ต้องถอดแล้วใส่นั่นแหละ หลวงพ่อเอาไป
เลย
อาบแสงบารมีหลวงพ่อหน่อยแฟน กว่าจะได้มาไม่ได้มาง่ายๆ
ชุดละสามชุด100นะครับเนี่ยชุด 200
ไหนร่ำรวย นี่เหรอคะ
โรตีสายไหมกรุงเก่าบางอ้วน ชิมฟรีแป้งนุ่มนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาใครมากราบไหว้หลวงพ่อรวยวัดตะโกก็แวะ ซื้อมาอุดหนุนก็ได้นะครับทำเองสดๆกับมือ ได้
ใหม่เลยครับ
ครับทำใหม่ๆสดๆเลย เราเคยทำเป็นเหรอ <laughs> ก็ไม่ทำเป็น <laughs> ไม่เรียนมาก็ทำไม่เป็นนะเนาะ <laughs> ถ้าให้ผมทำเนี่ยคงแป้งคงไม่ได้แป้งแบบนี้หรอก
พ่อมานี่พ่อ อันนี้ใส่แล้วใส่เอาให้เขาหน่อย
เอา ขากล้อง
เอาเรียบๆ
ขากล้องก่อนถ่ายอยู่นั่นน่ะ อะไร
เร็วๆเอาอันนี้ของเรามาเก็บไปก่อนนั่นแหละให้ปรับใส่นิ้วร่ำรวยร่ำรวย
อะไรเมื่อกี้นี่ ไม่ได้
ใส่แหวนหลวงพ่อรวยร่ำรวย
ไม่ได้
ใส่จะติด
ไม่ได้ไม่ได้
ปรับให้มันใหญ่ขึ้นได้ไหมคะ
พี่มาทำให้
นับไว้นะว่าเอากี่วง
ว่า เซ็นได้เลย เหมา
เหมาสายไหมอย่าเสร็จง่ายนะมันจะได้เหมาแหวนเลย โรตีสายไหมอย่าเพิ่งเสร็จนะคะจะได้เหมาแหวนทั้งร้านเลยค่ะ ไม่ต้องเข้าไปไหว้พระในข้างในเลยใช่ไหม หืม อะไรนะ อ๋อขอบคุณค่ะดูสิแม่ค้าคนสวยใจดีด้วยค่ะอร่อยค่ะ เอายังไม่เสร็จเลยจะเหมาทั้งร้าน ก็จะได้มาจะเหมาหลวงพ่อรวยทั้งร้านจะได้รวยๆโอเคแล้วทีนี้น่ะ
พี่ไม่ต้องใส่นิ้วกลางนะพี่ต้องใส่นิ้วนาง
ดูสิ สว่างสวัยแล้วทีนี้เห็นไหม
ดูมีอำนาจ
สว่างสวัย
อ๋อเราใส่นิ้วมันใหญ่ไปเนาะ
ใช่
คิดตังค์ไว้นะ สองอันนี้200ละ
พี่ชอบเป็นแบบ คอยแบบนี้
พี่จะต้องปราบมารไงพี่ต้องการแบบปราบมารอันไหน
ปากมันเหรอปากมันไม่สีเขียว
เราไปซื้อแหวนครับพี่น้อง
พี่มารเยอะต้องปราบมาร
นี่ของเล่นฝากลูกฝากหลาน เยอะแยะเลย
พี่มัน
วัดตะโกหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก นี่เป็นบริเวณศาลาโรงทานนะครับ ศาลาโรงทานก็ที่เช่าบูชาวัตถุมงคล ในวัด ตะโกนะครับว่าวัดหลวงพ่อรวยนะ เข้ามาในบริเวณวัดห้ามสูบบุหรี่นะครับเขตปลอด บุหรี่ เขตปลอดเครื่องดองของเมาเขตปลอด ยาเสพติดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในบริเวณวัด ตะโกนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปกราบ องค์หลวงพ่อภายใน พระมหาธาตุเจดีย์มงคล สิทธาจารย์ ฮะ ชื่อว่า พระมหาธาตุเจดีย์มงคลสิทธาจารย์นะครับ หรือสรีระสังขารของ องค์หลวงพ่อรวยอยู่ข้างในนี้นะครับ
他叫出来了，10来年的都整这叫。
ใช้ไปหน่อย ไปหน่อยนะ
เฮ้ยไปเข้าทางนู้น
ทางเข้าทางนี้ทางเข้าทางนี้ มันมีคำว่าทางเข้าทางออกนะครับ
ไม่ให้เข้าให้เข้าทางนู้น
ทางเข้าทางออกตรงนี้ เข้าไปถอดหมวกละเข้ามาในบริเวณเจดีย์ถอดหมวก
เข้าไปในนั้นก่อน
ถอดหมวกถอดหมวก ไปเดินไปนำหน้าไปเลย นางเอกผมข้าจะหยาดพี่น้องเลย
สวัสดีค่ะ ตาเก็บรถเหรอคะ ตรงอาคารมันเก็บเหรอบอกตรงเท้าขั้นเท้าน่ะเก็บแล้วเหรอ
ยัง เราไปกราบไปไหว้ได้ตั้งแต่เมื่อน้องตาเนาะ กำลังเข้าไปภายใน พระมหาเจดีย์นะครับ ด้านหน้าคือสรีระสังขารของ องค์หลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้กำลังเก็บกันนะครับบูชาดอกไม้หน่อยเพื่อนเนาะ บูชาดอกไม้ก่อนเลย บูชาดอกไม้เรามาค่ำหน่อย ไม่ใช่มาค่ำหรอกพี่น้องมาเซเว่นด้วยแต่ว่าข้าจะไปแวะนาไปหลัง
ไม่เขาท่านเด้
เอามาไป ถ้าเพชรบูชาดอกไม้ครับพี่น้อง คนมากราบมาไหว้หลายนะครับเนี่ย ให้นางเอกผมกราบพระนะครับ สาวเพชรเรากราบเสร็จก่อนผมที่จะกราบ ต่อสู้กัน เออ
รู้แล้วเห็นอยู่แต่ไม่รู้ใครเก็บ
นี่คือสรีระสังขารขององค์หลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับวัดตะโก อำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ มีลูกศิษย์ลูกหามีพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อขอพรหลวงพ่อ ให้มีเงินทองใช้ให้ร่ำให้รวยนะครับ ให้เข้ามาเนี่ยก็ให้ขอให้อยู่ในอาการสงบเสงี่ยมนะครับ ตอนนี้สาวเพชรก็กำลังถ่ายรูปให้ลูกๆหลาน ที่มากราบไหว้ขอพร นี่บริเวณทางออกนะครับ ขอให้คลิปของลูกผ่านหลักเกณฑ์ผ่านหลักผ่านเกณฑ์ให้ได้ มีรายได้เยอะๆนะครับได้มีเงินมีทองใช้ครับหลวงพ่อครับ นี่คือบริเวณ หันทางไปด้านหลังของพระมหาเจดีย์นะครับ มีหลวงพ่อบุญฤทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับสาธุ นี่คือองค์หลวงพ่อรวยปางยืนนะครับ สาธุ นี่คือบรรยากาศบริเวณด้านใน พระมหาเจดีย์นะครับ มีต้นโพเงินโพทองครับ โพทองโพเงินนะครับ บุญ5 บาท 10 บาทได้นะครับมีน้อยทำน้อยมีเยอะทำเยอะทำแล้วมันจะร้อนตัวเองนะครับ ทำบุญ เพิ่งเสร็จพิธีไปเมื่อวานนะครับพิธีฉลอง พ่อ เจ้า
ตังก็จะไปตังหยอดตู้ตรงไหนเลยนะ ตรงข้างโรงพยาบาลอยู่ก็รอเจ้าไปถ่ายรูปให้ค่อย
ทำบุญตรงนี้ด้วยก็ได้นี่มีสันนี้ก็ได้เพชรนี่ เอาทำบุญยัง
จะไปทำตู้ตรงนู้นตู้ตรงข้างโรงพยาบาลของโรง
เอาเหรอ ไป
เขย่าใช่ไหมนี่เขย่าชื่อมั้ย
เขย่าไม่ได้หรอกหนัก น่าจะเขย่าเปล่า เซียมซียักษ์
ไม่เขย่าไม่ใช่หรอ
ไม่รู้มันเขย่าหรือเปล่าไม่รู้
เขย่าหรือว่าอะไรถามพี่เขาที่คุณน้องคะ
ไม่เขย่าหรอกให้เสี่ยง
เตรียมอะไร
ไม่รู้เลย
ถามเขาหน่อยอยากรู้
ไม่รู้มันไม่บอก คืออะไรไม่รู้กลับไปไหว้พระไหว้พระไหว้
ไม่ขอดูก่อน
ไม่ได้เขย่า
มันทั้งเขียนคืออะไร
มาไหว้หลวงพ่อก่อน
ไม่ได้ไงไหน
เออ
ไหนก็ได้ค่ะ
อ๋อเสียงหายแล้วก็ดูว่าเลขอะไรใช่ไหม
อันนี้ทำยังไงคะคุณพี่
อันนี้คืออะไรครับ
ทำยังไงเขย่าเลยเหรอคะ
จะเขย่าได้ไหมคะ
โอ้ไม่ ต้องหยิบเอาใช่ไหมอ๋อครับครับเซียมซีให้หลับตาเสียงเดี๋ยวอธิษฐานเอาไว้หลวงพ่อก่อนแล้วหยิบเอาครับ
กระเป๋าเขาอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่เป็นไร
หนึ่ง
เลขอันเดียว
สาธุ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมองไม่เห็น มาดูสิ ถ่ายรูปสิ มองไม่เห็น
724
724หรือ764
724ไม่ใช่เขย่าให้หลับตาเสี่ยงเอาผมถามแล้วเมื่อกี้นี่ ผมถามแล้วหลับตาทางหาเอา แล้ว ทีแรกผมถามว่าเขย่าไหมเขาบอกว่าถ้า เขย่าได้ไหมล่ะเขาว่า <laughs> เขย่าไม่ได้ หลับตาอธิษฐานเอาหยิบมาเลยครับ ก็ให้สาวเพชรไทยให้ครับพี่น้อง
โศกไผโศกมันดูมันจะเป็นจังใด อธิษฐานก่อนพ่อไปนั่งสวดมนต์ก่อน ขอโศกขอลาภด้วยหลวงปู่จ้า ลำรวยลำรวยโศกมาเสปีใหม่นั่นตัว อ๋อเอาจะไข่ไอ้ <laughs> หกไข่เลยตัว <laughs> หกเลยบ่อ้ายหกตัวเลยบ่ หกตัวเลยบ่อ้าย กดไว้กดไว้ ยัง เลขคู่ครองใครอยู่ใกล้แล้วจะมีแต่ความสุข รับตา จกเข้าไป <laughs> โอ้สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดสุดยอดเลย
เลขหนึ่ง ผู้นำเกียรติยศชื่อเสียงความยิ่งใหญ่
เอาตั้งมาตั้งมาตั้งมาขึ้นสิตั้งขึ้นสิ หันมาทางนี้หันมาทางนี้หมายถึงว่าหันฟาง ใช่ ไม่ใช่ เออ
ไปเลขนี้พี่น้อง เลขหนึ่ง
ผู้นำเกียรติยศชื่อเสียงความยิ่งใหญ่ สาธุเด้อกลับไปนี่ให้มีแต่ความรวยรวยคือหลวงพ่อ พ่อ พ่อกราบหลวงพ่อนี่ให้หน่อย ใช่ไหมขอพรหลวงพ่อนี่ให้ใครเนี่ย เดี๋ยวใครจะขอให้เจ้าของเจ้าเองเอาไปกราบไปไกลตักเราเลย
อ่ะพี่น้องตอนนี้ก็ออกจากเจดีย์แล้วครับ ออกจากเจดีย์มาแล้วพี่น้อง วันนี้เป็นรูป อันเดียวกันอันเดียวกัน แล้วหลวงพ่อจำลองอย่างนี้หุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อไง
ให้ไปกราบเพื่อก่อนเลย
อันนี้เป็นหุ่นขี้ผึ้งของหลวงพ่อรวยนะครับ
โอ้ยลูกหลานมาเห็นเนาะ รวยรวยรวยอีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึง อ๋อเกิน <laughs>
มา
ไปไหว้สวดมนต์ก่อน ค่อยนี่
เดี๋ยวสาวเพชรต้องไหว้ บูชาพญานาคก่อนครับ ผม ไหว้เรียบร้อยแล้วสายันต์เดอะไทยบ้านไหว้เรียบร้อยแล้ว วันพวกเราต้องรวย
โอเคโอเคโอเค
พวกเราต้องรวย
โอ้ยมันคือวางสั่น
เออนั่นแหละเอาอายุเลยเออแล้วคู่หนึ่ง
เอาสั่นนี่แหละลูกอ่ะ เอาป้าได้แล้วป้าได้แล้ว
อะไรแล้ว อะไรแล้วอะไรแล้ว จะถ่ายรถ
แบตผมเหลือ1%
แบตลุงก็จะหมดแล้วลูก
มาไกลหรือไหม
จากโคราช